อ่ะวันนี้มีมะม่วงแรดครับ พร้อมกิน เดี๋ยวเรามาเทสกัน แก่จัดละอื้อหือ ออกเหลืองๆเลยนะ ส่วนเราปลูกไว้หลายพันอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองชิมเปล่าๆก่อน ยังไม่จิ้มน้ำปลาหวานรสชาติเป็นไง
ม่วงแรดนี่ก็เอาไปยำก็อร่อยนะสับใส่หอมแดงใส่พริกหน่อยนะ
อืม คือเป็นมะม่วงโบราณใช่ไหม
อ่าใช่
นี่ก็ปลูกไว้เยอะแยะไปหมด ตอนนี้ออกมาเยอะแยะไปหมดเหมือนกัน ไล่ทยอยรีวิวให้ดูครับทุกพันธุ์เลย มีต้นพันธุ์จำหน่ายนะครับ ที่สวนเรา เราปลูกแล้วเราเทสเองก่อนแล้วเราถึงจะ เอาทำพันธุ์จำหน่ายมาแน่ อาชิมเปล่าๆก่อนเลยนะ อืมน้ำลายออกเลยยังไม่ทันกินเลย มันอมเปรี้ยวอมหวานนะมันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่หรอก
อืม ถ้าถ้าถ้าเริ่มใกล้ๆจะ งอมมันก็จะมีเริ่มอมหวานมา
อืม ไม่ต้องจิ้มหรอกน้ำปลาหวานอันนี้อร่อยว่ะ
ม่วงแรดเป็นมะม่วงที่เปรี้ยวกลมกล่อมนะมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ด
อืม อืมอืม